ป่านนี้ไอ้ลีกับไอ้อ้อมมันตื่นกันหรือยัง
พวกเขาตั้งใจ วันนี้มีโอกาสแล้ว เรียนรู้
บางคนเชื่อผมนะครับ กำลังคนมีเยอะครับ
กระเทียมบดอ่ะ กระเทียมอยู่ถังหน่อยพูดถังถังคนละเออ ตั้งใจได้ลูกเอ้ยนะ อย่าไปเบอร์มันนั่น
เลิกได้แล้วเหรอแต่ว่าเขาจะมีอาการ
ถามหน่อยว่าสิ่งที่เรามาเรียนรู้เนี่ย ในความเป็นจริงคือมันส่งเสริม
ไปเอาใส่ยหันยิบมาหน่อยนึง ตัวนั่นแหละยิบมาเลย
แม็กไม่ถามเลยครับมีมี
หนึ่งเขาใส่วุ้นเส้นก็ได้แต่นี่ของเราคือไม่ใส่วุ้นเส้นไม่ใส่ข้าว เป็นไส้กรอกอีสานโดยตรงเลยกินกับข้าวปั้นตุ้ยได้เลย แต่เขาเห็ดขายก็ได้ของขวดนี่แหละ ชูรสยุบหนึ่ง กระเทียม ทำเป็นไส้กรอกที่ขายให้ชาวบ้านเขาได้กินทำข้าวได้พร้อมก็คืออย่างที่นี่ มันไม่มีร้านอื่นเห็ดดอกที่ตลาดนี้เห็ดร้านเดียวห้วยมันนะ นี่คือทำให้มันหอม อ่าสองนาที จะได้หูน้ำกัน ผู้ใดเมื่อแรกออกมาก็ดูปริมาณที่เราทำไส้กรอกด้วยนะครับว่า ห้องใส่ชูรสเท่าไหร่ ในห้องเห็ดสามสิบโลเนี่ย อยู่ประมาณสองถ้วยถึงสามถ้วย แม่นปะ อ่าพอเราใส่แล้วใช่ไหม กระเทียมเอามาเทก่อน เออนั่นแหละมาเทก่อนลูกอ่าเทผู้ใดอยากเทอยากเทเลยใส่เม็ด ตักมาถ้วยเครื่อง ตักมาก่อนถ้วยหนึ่งถ้วยหนึ่งตักมาก่อน
ปลายแรกมัดแน่นๆก่อนนะลูก ต่อไปแล้วก็ปลายแรก
แจว
เชือกค่ะ
เดี๋ยว มา
มีด้วยนะรถไหมมันจะเอาคนมาพิมพ์ข่าว
ผู้ใด เพิ่งก่อนก็ได้ให้ผู้เงินมาให้ยัดเออ ลองเอามาฟังนี่ ก่อนมา ผู้ใดยัด อ่า
รู้กับเราแล้วเนี่ยเกิดความวิตกกังวลหรือกลัวอะไรบ้างไหมคะ
อ๋อไม่ครับเราเราคิดว่าเราเปิดโอกาสให้ผู้ ที่ เสี่ยงในจุดนี้หรือติดยา เสพติด จะได้มาพัฒนาหรือมีอาชีพติดตัว นะครับในส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็อยากช่วยสังคม คืนคนดีสู่สังคมบ้างนะครับทางร้านก็ยินดี ที่จะมอบความรู้ สอนเด็กๆทุกคน คือเราสอนให้ฟรี แล้วก็ ไม่เข้าใจหรือยังไงก็ติดต่อทางเราได้ครับ
อืม หมายถึงว่าการการสอนให้น้องๆมีความรู้เนี่ยเราสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยเหรอคะ
ครับตั้งแต่เริ่มตั้งแต่การ ยัดไส้ปรุงเครื่อง จนจบหลักสูตรก็คือจนมัดแล้วก็ตากนะครับเราจะสอนให้รู้ในวันเดียวเลย
อืม
ตั้งแต่เช้าจนจนเย็น
อ๋อ
ครับ
คือหมายถึงว่า ถ้าทุกคนหมายถึงว่าทุกคนที่มาเรียนรู้กับเราเนี่ยออกไปแล้วสามารถไปทำอาชีพนี้ขายได้เลย
ครับต่อยอดต่อยอดได้อีก
อื
ครับก็คือสามารถ
ม
ไปทำมาหากินต่อได้ก็คือจะไปทำไส้กรอกขาย
อืม
หรือถ้าไม่เข้าใจไง โทรมาที่ร้านหรือมาหาที่ร้านได้เรายินดีสอนให้เพิ่มให้ความรู้เพิ่มไปอีก
ค่ะ ค่ะแต่ทีนี้ว่า ในกรณีที่ว่าน้องๆเขาอาจจะไม่มีต้นทุนในการซื้ออุปกรณ์หรือเครื่องไม้เครื่องมือในการยัดไส้หรืออะไรต่างๆเนี่ยค่ะ
ครับ
เราแนะนำเขาว่ายังไงบ้างคะ
ก็มันจะมีมีในส่วนหนึ่งถ้าถ้าเดิมๆเลยเนี่ย ตามจริงเรายัดมือหรือกลวยกลวยเล็กๆก็คือตัดปากขวดน้ำธรรมดาเรายัดได้นะครับไส้พวกนี้เราสามารถยัดยัดมือได้ ค่อยๆทำ ถ้าเราเพิ่งทำทำเนี่ยก็วันหนึ่งห้าโลก็ได้แต่ผมทำเนี่ยมันมันเยอะ ห้าโลนี่ก็โอเคนะครับขายได้ตามหมู่บ้านก็ขายได้แล้วนะ
ค่ะ
ครับมันก็จะเป็นพวก การแปล แปลสิ่งของที่จะมาทำเป็นที่ยัด เหมือนกับบั้งเขาเรียก
อืม
บั้งฉีดน้ำนะลูกเนาะเห็นปะอ่าทำให้มันเป็นที่ยัดหม่ำยัดไส้กรอกได้ครับ
อืม
ตรงนั้นมันก็จะมีกรรมวิธีที่เขาจะ ทำ
อืม
แล้ววัสดุพวกไส้พวกไส้กรอกเนี่ยเราหาหาซื้อได้ตามตลาดเราเลย ครับ หรือถ้าไม่มีจริงๆมาที่นี่เรามีจำหน่ายพร้อม ครับ
อืม เอ่อทีนี้ว่าด้วยการที่ว่าร้านเราอ่ะเปิดให้น้องๆกลุ่มนี้เข้ามาเรียนรู้ ถ้าเกิดกรณีที่มีประชาชนทั่วไปอะค่ะอยู่ในพื้นที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นหรือว่าพื้นที่อื่นๆเขาต้องการเรียนรู้
ครับ
อยากมีอาชีพขายไส้กรอกขายหม่ำเนี่ย
ครับ
ไม่ทราบว่าคุณพรจะสอนเขาได้ไหมคะหรือให้เขาติดต่อมาทางไหนได้บ้าง
ได้ครับ ก็ติดต่อทางเพจนะครับร้านหม่ำคุณพรเมืองพลนะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง เก้า แปด สี่ เจ็ด ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ครับ
อืม ค่ะ
เรายินดีสอนให้ฟรีนะครับ
ค่ะ
จะเป็นกลุ่มแม่บ้านกลุ่มสตรีนะครับ
อืม
อำเภอไหนก็ได้
อืม
ติดต่อมาให้แต่ว่าให้ติดต่อล่วงหน้านะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราจะได้เตรียมแล้วก็ จะนัดกันว่าจะมาวันไหนในช่วงไหนครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันแต่ก่อนก็เคยมีติดต่อมาทางทางบุรีรัมย์ก็มา
อืม อืม
เรียนรู้
ค่ะ
ครับเป็นกลุ่มแม่บ้าน
การการเรียนรู้การทำหม่ำหรือการทำไส้กรอกเนี่ย ตั้งแต่เริ่มต้นเลย จนถึงจบหลักสูตรสามารถไปทำขายได้เนี่ยใช้ระยะเวลาการเรียนรู้ประมาณกี่วันนะคะ
ถ้าถ้าถ้าเอาเป็นจริง ๆ เลยก็อยู่ประมาณ เอาให้คล่องนะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดเราเรียนรู้แบบฉับไวก็คือรัด รัดขั้นตอนไปเลยการปรุงจดไว้การมัดนะครับ แล้วเราก็ไป เรียนรู้เพิ่มเติมในช่วงที่เราทำเอง ในช่วงนั้นบางบางครั้งที่เขาคนเรียนไปเนี่ยเขาอาจจะโทรมาถามว่ามันทำไมยัดไส้แล้วมันไม่ลื่นเหมือนทำที่นี่เราก็จะบอกทางเขาว่าให้ทำอย่างนี้อย่างนี้นะครับ มันก็จะเป็นต่อยอดไปเรื่อยๆ จากผู้ที่มาเรียนรู้ด้วย
อืม
ครับ
โอเค ส่งเสริมยังไงกับน้องๆเหล่านี้บ้างอะคะ
ครับต้องต้องบอกก่อนว่า โครงการนี้เป็นโครงการที่ เป็นดำริของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับที่เราจะที่จะให้ แต่ละอำเภอจัดตั้งศูนย์ ซี ไอ นะครับ ศูนย์ ซี ไอ เนี่ยเอาไว้ดูแลสำหรับผู้ป่วยยาเสพติดที่เป็นจิตเวชนะครับก่อนก่อนที่จะก่อนที่จะเข้าสู่การบำบัดรักษาเพราะว่าหนึ่ง จังหวัดของเรานะครับมีโรงพยาบาลโรงพยาบาลที่ ดูแลเกี่ยวกับจิตเวชแค่สองโรงพยาบาลคือ ขอนแก่นโรงพยาบาลโรงพยาบาลขอนแก่นกับ โรงพยาบาลธัญรักษ์ นะครับ ซึ่ง สองโรงพยาบาลนี้เป็นแม่ข่ายรับผู้ป่วยจิตเวชเกี่ยวกับยาเสพติดทั้งประมาณ สี่ห้า จังหวัด เตียงก็อาจจะเต็ม ถ้าเรารอนานนะครับผู้ป่วยเหล่านี้ก็อาจจะก่อก่อเหตุ ที่หมู่บ้านได้ท่านผู้ว่าก็เลยให้เอามาพักไว้ที่ ซี ไอ ศูนย์ ซี ไอ ก่อน ก่อนที่จะเข้าสู่การบำบัดรักษา หรือบุคคลที่ออกมาจากการบำบัดรักษานะครับเสร็จจากการบำบัดรักษาก่อนที่จะที่จะเข้าสู่ชุมชน ชุมชนมีการมีการมีมีความวิตกกังวลที่จะรอรับผู้ป่วยเหล่านี้ก็เลยต้องเอามาไว้ที่ศูนย์ ซี ไอ เพื่อฟื้นฟูสภาพทางสังคม และก็เพื่อฝึกอาชีพ นะครับเพื่อให้ให้เขามีอาชีพมีรายได้พอที่จะเลี้ยงตัวเองตนเองได้ก่อนที่จะกลับเข้าสู่สังคมนะครับแล้วก็กลับไม่ไม่กลับไปยุ่งเกี่ยวยาเสพติดอีกครับ
ในในในส่วนของอำเภอพลเองอะค่ะตั้งแต่มีศูนย์ ซี ไอ มาเนี่ย มีผู้เข้ารับการบำบัดรักษาที่ศูนย์เราประมาณกี่รายแล้วอะคะ
ปัจจุบันนี้นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่หกหรือที่เจ็ดประมาณนี้ครับก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่ารายครับ
เอ่อ พอจะประเมินคุณภาพในการ ทำงานของเจ้าหน้าที่เราได้ไหมคะว่าการบำบัด ประมาณรุ่นที่หกรุ่นที่เจ็ดสองร้อยคนเนี่ย หายขาดไปแล้วประมาณกี่คนนะคะท่าน
ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ
ครับ เนื่องจากว่า ปัจจุบันเนี่ยบุคคลที่ที่ผ่านของของของเราไม่ได้บำบัดรักษาของเราฟื้นฟูสภาพทางสังคม
อ่าค่ะ
นะครับบุคคลที่ออกจากที่นี่ไปแล้วนะบางคนเนี่ย ที่ยังไม่มีอาชีพ
อืม
จะจะกลับเข้ามาช่วยศูนย์ ซี ไอ อย่างเช่นที่เห็นประมาณ สามสี่ คน แล้วก็ที่อยู่ในรุ่นเนี่ยประมาณอีก ห้าหก คนที่จะที่จะกลับมาเป็นอสสำรองนะครับเพื่อช่วยเหลือทางราชการเพื่อช่วยเหลือการทำงานของอำเภอนะครับในการดูแลน้องๆรุ่นต่อไปที่จะเข้ามาครับ
อืม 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 ทีนี้ในการที่เรานำ เอ่อบุคคลที่ฟื้นฟูสภาพทางสังคมเนี่ย มา เรียนรู้อาชีพการทำไส้กรอก ที่ร้านหม่ำคุณทรเนี่ย ในตรงเนี้ย ทำไมเราถึงได้เลือกร้านหม่ำคุณทรนะคะ
เนื่องจากว่าร้านร้านหม่ำคุณทรนะครับเจ้าของร้านเนี่ยแกเป็นจิตอาสานะครับช่วยงานไม่ว่าจะเป็น ของเทศบาลเมืองเมืองพลก็ดีหรือว่าอำเภอพลก็ดีนะครับ โครงการ ของดีเมืองพล ซึ่งหม่ำเนี่ยถือว่าเป็นเป็นของดีของอำเภอพลนะครับเป็นที่รู้จักดีและอีกอย่างนะครับร้านร้านของคุณทรเนี่ยหม่ำคุณทรเนี่ยเป็นร้านที่สะอาดถูกหลักอนามัยนะครับแล้วก็ ยินดีให้ความช่วยเหลือแล้วก็พร้อมกับต้อนรับ น้องๆเหล่านี้ครับ
ในในวันนี้ในการเรานำ น้องๆมา เอ่อเรียนรู้อาชีพการทำไส้กรอกทำหม่ำเนี่ยทั้งหมดกี่คนนะคะ
สี่สิบสี่รายครับสี่สิบสี่คนครับ
สี่สิบสี่ราย อืม ในจำนวน สี่สิบสี่ รายเนี่ย เขามีการ อยู่ที่ศูนย์ ซี ไอ มามาประมาณนานหรือยังคะ
เข้ามาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าครับ บางรายนี่เข้ามาตั้งแต่ต้นเดือน เอ่อต้นต้นเดือนที่แล้ว
ต้นเดือนสิงหาใช่ไหมคะ
ครับผม แต่บางรายเนี่ยที่ที่เป็นผู้ช่วยครูฝึกนะครับก็เป็นก็เป็นจากกลุ่มนี้แหละ
อ๋อ
บางรายอยู่ประมาณสี่เดือนแล้ว รายที่นานที่สุดเนี่ยอยู่อยู่ตั้งแต่เดือนกุมภาเป็นเป็นเด็กตัวเล็กๆเมื่อกี้นี่แหละครับ
ค่ะ ก็มาเป็นผู้ช่วย
เป็นผู้ช่วยครับ
คือคนที่มาเป็นผู้ช่วยเจ้าหน้าที่เนี่ยคือเขาขายขาด
หายขาดครับต้องหายขาดครับเพราะว่าเรามีการตรวจทุกเดือน
อืม
ตรวจตรวจอาทิตย์ ตรวจทุกอาทิตย์แล้วก็อยู่กับเราตลอดเวลา
อืม เขาสามารถกลับไปใช้ชีวิตกับครอบครัวได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับ
ขอโทษนะคะแต่แต่ละรุ่นแต่ละราย ที่ เข้ามาสู่กระบวนการในศูนย์ ซี ไอ เนี่ย หลังจากที่เขาหายขาดแล้วมีอาชีพ สามารถเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวได้แล้วเนี่ยสร้างรายได้ตัวเองได้แล้วเนี่ย มีประกาศเกียรติคุณหรืออะไรให้เขาไหมคะ
ของเราพอพอพอจบรุ่นเนี่ยเราจะมีเราจะมีใบประกาศให้อยู่แล้วครับแต่ว่าสำหรับรายไหนเนี่ยที่ที่ไปแล้ว
อ๋อ
สามารถเลี้ยงตัวเองได้หรือว่า หรือว่า ไม่กลับไปยุ่งเกี่ยวอีกแล้วเนี่ย หลายรายนะครับกลับเข้ามาเข้ามาดูน้องๆมาดูแลน้องๆช่วยแล้วก็ นำ อาหารหรือว่าวัตถุดิบในการประกอบอาหารเข้ามาให้กับทางศูนย์ ซี ไอ ครับเพื่อที่จะดูแลน้องๆต่อ ต้องบอกก่อนครับว่าบางรุ่นเนี่ยเราไม่มีงบประมาณ
อืม
บางรุ่นเนี่ยกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือว่าครอบครัวหรือว่าอบตเนี่ยช่วยเหลือกันครับ
อืม
นำวัตถุดิบเอามาให้เขาในการทำอาหาร บางรุ่นต้องทำอาหารเองครับ แต่ว่าบางรุ่นเราอาจจะได้งบประมาณมาก็จะดีหน่อยนะครับ เป็นการฝึก ให้เขาช่วยเหลือตัวเองไปในตัวเพราะว่า ต้องยอมรับก่อนว่า ตอนที่อยู่ที่บ้านเนี่ยจะไม่ใช่อย่างนี้ กลุ่มพวกนี้ก็คือ จะเสพ แล้วก็นอนนะครับ บ้านช่องห้องหอนี่ไม่มีการเก็บเลยหลายรายที่เราไปเอาตัวมานะครับขยะเต็มบ้านขยะเต็มที่ที่นอน ไม่มีการตื่นขึ้นมาทำกับข้าวต้องต้องให้ครอบครัวทำอย่างเดียวแต่มาอยู่ที่นี่จะต้องฝึกตื่นเช้า มีเวรประกอบเลี้ยงตัวเองนะครับแล้วก็มีการออกกำลังกายนะครับแล้วก็จะต้องมีกิจวัตรทุกวันนะครับ วันไหนที่ไม่มีไม่มีงานนะครับเราจะทำการปลูกผัก หรือว่าเลี้ยงปลาที่ที่ที่สวนที่บ้านนายอำเภอซึ่งตอนนี้เราได้เตรียมแปลงเตรียมอะไรไว้หมดแล้วครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ
อาชีพมีรายได้ได้จริงไหม
จริงครับ เพราะว่าผมก็ดู อาจารย์เจไลฟ์สดมาตลอดตั้งแต่อยู่สงขลาครับ
อืม
เพราะว่าบ้านเกิดอยู่บ้านแฟนอยู่สงขลาเพราะว่าผมย้ายไปแล้ว
อืม
คือว่าผมอยากได้วิชาความรู้กับแก
อืม
ไปทำ อาชีพที่สงขลาครับผม ผมว่าได้ อาชีพจริง
คิดว่ายากไหม
ไม่ยากนะครับ ถ้าเราเอา เนี่ยใจใส่คือ เราอยากจะ มี อาชีพจริงๆ คือมันไม่ยากนะครับ คือเราต้อง ใจใส่คือเวลาสอนถ้าเราไม่เอาใจใส่คือไม่มีไม่ได้จริง
ไปถึงเขาไหม
ฝากน้องๆพี่ๆนะครับ ที่ติดยาที่ยังไม่ได้เข้ารักษานะครับ คือเข้ามารักษาที่นี่ คือรู้ทุกอย่างประสบการณ์ทุกอย่าง คืออยากให้น้องๆมาศึกษาดูว่า ไม่ต้องว่าให้ติดยาครับ คือสมัครเข้ามาได้เลย
อืม
คือเข้ามาศึกษาดูอยากรู้ความรู้ว่า มันเป็นแบบไหนคืออาชีพยังไง
อืม
คือมาได้เลยครับอำ
อืม
อำเภอพลนะครับ
ค่ะ ของคุณดอนนี่อบรมมานานหรือยัง
ของผม ของผม คืออันเนี้ยคืออาสาเข้ามานะครับ คือไม่ได้
ค่ะ
คือประมาณสิบกว่าวันแล้วครับสิบสองวันแล้วครับ
เล่นยาเล่นอะไรมานานหรือยัง
คืออันเนี้ย คือบอกตรงว่า ประมาณเดือนกว่าๆเองครับผม
ทำอาชีพอะไรทำไมต้องต้องใช้ยาเสพติด
คือขับรถอย่างเดียว
ขับรถบรรทุกเนื้อขับรถอะไร
คือขับรถบรรทุกครับสงขลาเข้ามาเลย
อ๋อ
ส่งสินค้าเข้ามาเลยครับ
ในเมื่อเราไปอยู่โน้นแล้วทำไมเราถึงได้ย้อนกลับมารักษาตัวเองที่อำเภอพล
ไม่ใช่ครับ คือมาเยี่ยมบ้าน
อ๋อ
มาเยี่ยมบ้านก็เลย มาสังสรรค์ที่บ้านกัน
อืม ได้ยินว่าเขามีโครงการนี้
ครับ
เราก็เลยอาสาสมัครเข้ามา
ก็ คือเลยเข้าสมัครเข้ามา
อ๋อ ในความรู้สึกเราคิดว่ามันดีจริงไหม
ไม่ดีครับไม่ดี
ช่วย ช่วยได้
ช่วยอะไรไม่ได้เลย คือมีแต่เราคือ โครงการนี้ ดีครับ คือผมก็ภูมิใจครูฝึก กับหัวหน้าครูฝึกด้วย คือว่าผมดีใจที่ได้มาศึกษากับท่าน คือน้องๆอ่ะ ที่คิดอยากจะเลิกคือเข้ามาได้กันเลยครับ คือไม่ต้องให้ไป ตามถึงบ้านคือ เข้ามาเลยครับที่หน่วย
โอเคขอบคุณมาก
ฝาก ฝากขอบคุณเจ้าหน้าที่โครงการ
ครับผม
ขอบคุณเจ้าหน้าที่โครงการหรือมีความรู้สึกยังไงอยากบอก
อ๋อ
กับ
ขอบคุณนะครับ
หัวหน้า
หัวหน้าคณะอำเภอนะครับ หัวหน้าโครงการด้วยนะครับ คือผมภูมิใจมากๆ ที่ผมได้มาที่นี่ คือผมก็อยากจะให้น้องๆพี่ๆนะครับ คือมา จะได้เลิก นี่เลิกยาเสพติดจะได้เป็นคนใหม่สักที